จากนั้นคุณหมอก็จะทำการทดสอบดูว่าการสั่งการของสมองนั้นปกติดีหรือไม่ เพื่อจะได้ทราบว่าอาการเวียนหัวนั้นไม่ได้เกิดมาจากสมองครับ
เอาส้นเท้าต่อปลายเท้าอย่างเงี้ยครับคล้ายๆที่เขาเทสเวลากลางคืนกลางคืนอ่าสงสัยว่า
เมาอะฮะ อ๋อเมาไม่ขับโอ้ย ไอ้ติ๊กสีทำไม่ได้อะ
เอ๊ะคุณติ๊กรู้สึกว่าจะได้ช้าๆนิดๆนะครับ
ทำไม่ได้นะท่านผู้ชมฮะไอ้ติ๊กสีทำไม่ได้อะผมลองสิผมลองผมอยากรู้ว่าจะไปติ๊กสีได้เซขนาดนั้นดูสิฮะท่านผู้ชม
ได้ไม่ใช่ไม่ได้ อ่าอ่า เดี๋ยว
อ่ารู้สึกเส้นนี้ของคุณติ๊กจะดี
ฮะไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อทำไมมันจะง่ายได้อย่างนี
กับกับตัวครับกับ้ตัว
กลับตัวจะแบบจะ โอ้จะแบบติ๊กสีให้ดูไหมฮะ
นี่มันไม่ได้เหยียบตามเส้นเลยอ่ะ
ไหนนี่ไงนี่ไง
อยู่บนเส้น
นี่ไง
นี่เขา
อ่าครับ
นี่ไง
เตะเป๊ะเลยนะนี่เข้าร่องไหนอะเริ่มเซแล้วเริ่มเซแล้วเริ่มเซแล้ว
นี่ไงนี่ไงเป๊ะ ยิ่งกว่าเป๊ะอันนี้ ยิ่งกว่าเป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะ
เริ่มเซ
คุณติ๊กชูนิ้วขึ้นมานิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็เอานิ้วมาแตะที่ปลายนิ้วหมอนะครับไปแตะที่ปลายจมูกแล้วกลับมาที่นิ้วนะครับอย่างเงี้ยเร็วที่สุดนะครับโดยผมจะย้ายตำแหน่งนะครับ
หนึ่งนิ้ว โอเค โอ้โหผมนี่นะคุณหมอ ไกลขนาดไหน
อ่าครับขออีกมือหนึ่งครับอีกมือหนึ่งครับ
ปลายนิ้วปลายจมูก
เร็วสุดครับเร็ว
ปลายจมูกไงนี่ไงเห็นไหม
อ่าครับ โอเคครับ
ขั้นต่อไปเราทดสอบ
แล้วเดี๋ยว